สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ วันนี้แอดมินจะมาบอกลักษณะนิสัยของคนเกิดวันพุธกลางคืน หรือทางโหราศาสตร์ไทยเรียกคนเกิดในช่วงนี้ว่าคนเกิดวันราหูนะคะ จะรู้ได้ยังไงว่าคุณเป็นคนวันพุธกลางคืน หรือว่าวันพุธกลางวัน วันพุธกลางคืนก็คือคนวันพุธนี่แหละค่ะ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันพุธไปจนถึงเวลา 5:59 น.ของเช้าวันพฤหัสบดีนั่นเอง อรุณรุ่งตะวันสาดส่องแล้วจึงเรียกว่าเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ในห้วงเวลานี้ ซึ่งเป็นการแบ่งวันในแบบตำราโหราศาสตร์ไทยนะคะ คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าพวกคุณจะเป็นคนที่มีเซนส์หรือว่ามีสัมผัสที่6รุนแรง คุณจะเป็นคนฉลาดรู้ทันคนรู้ทันสภาพแวดล้อมนะคะ คุณมีพระราหูเป็นเทพปกปักรักษาเป็นเทวดาประจำตัวเป็นดาวประจำตัวอีกดาวหนึ่งนะคะ นอกเหนือไปจากดาวตนุลักษ์หรือว่าดาวประจำวาสนาประจำราศีของคุณ คนที่ฟังแอดมินมานานจะต้องรู้แล้วล่ะค่ะว่าตัวเองมีดาวประจำตัวประจำวาสนาคือดาวอะไร เพิ่มไปอีกดาวหนึ่งก็คือดาวราหูนะคะ ถ้าไม่ทราบกดคลิกไปที่ใต้ชื่อช่องนะคะ กดคลิกไปที่ใต้ชื่อช่องจะเจอ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าที่แอดมินทิ้งไว้ให้ แล้วก็ไปเทียบตารางลัคนาราศีของคุณใน status แรกของ Facebook ได้เลยค่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืนหรือว่าวันราหูนะคะ ลองสังเกตตัวเองว่าเป็นอย่างที่แอดมินบอกไหม คุณขึ้นชื่อในเรื่องของความขี้รำคาญ ขี้หงุดหงิด แต่ว่าคุณฉลาดทันคนและเป็นฉลาดที่แบบว่ามีเล่ห์มีเหลี่ยมนะคะ เขาเรียกฉลาดแบบนี้ว่าฉลาดแกมโกง <coughs> และคุณเองก็มักจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของโชคเทาๆไม่ขาวไม่ดำไม่ถูกไปซะทั้งหมด แต่ก็ไม่ทันผิดไปทั้งหมด มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการพนันขันต่อ เรื่องของอบายมุข เรื่องของสิ่งผิดทั้งหลายเนี่ยวนเวียนเข้ามาหาชาวราหูได้ง่ายๆ ชาวพุธกลางคืนได้ง่ายๆนะคะ คนเกิดวันราหูเนี่ยคุณจะเป็นคนที่จะบอกว่าโลกสวยก็ได้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเชื่อในคนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณก่อน ช่วยคนที่เข้ามาบอกคุณก่อน คือคุณเชื่อคนง่าย คุณรักพวกพ้อง คุณเป็นพวกเพื่อนฆ่าใครอย่าแตะผิดถูกไม่รู้ว่ากูเอาเพื่อนกูเอาไว้ก่อนน่ะ อันนี้เป็นความนักเลงของชาวพุธกลางคืน คุณเป็นแบบนั้นนะคะ ลองสังเกตตัวเองดู คุณรู้ไหมคะว่าทำไมพระประจำวันเกิดของคุณจึงเป็นพระปางป่าเลไล แอดมินจะเล่าย่อๆให้ฟังก่อนในตอนนี้นะคะว่าพระปางนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้รำลึกถึงความแตกแยกของพระสงฆ์ที่ถูกปลุกปั่นในช่วงที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่กรุงโกสัมพี มันมีการแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายสำหรับพวกที่เชื่อในธรรมวินัย ธรรมะและวินัยนะคะ จนเป็นที่ติเตียนของประชาชน พระพุทธเจ้าไป ไกล่เกลี่ยแล้วไปแสดงเหตุของความแตกแยกแล้วไปแสดงคุณของความสามัคคีแล้วก็ยังไม่เชื่อ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงเสด็จปลีกวิเวกเข้าป่า พระประจำวันเกิดของคุณจึงเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นมาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์นั้นนะคะ ว่าอย่าเชื่อคนง่าย อย่าลุ่มหลงมัวเมาในคำบอกโดยที่ไม่พิสูจน์อะไรเลย อย่าเห็นผิดเป็นชอบ อย่าถือดื้อถือดี อย่าถือทิฐิ อย่ารักพวกพ้องจนเฮไหนเฮนั่น ไม่สำคัญว่าอะไรถูกหรือผิด เพราะสุดท้ายแล้วตัวของคุณเองก็จะได้รับความยากลำบากอยู่เสมอ เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ชาวบ้านที่ทราบเกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์ที่มีความวุ่นวายแตกแยกกันเนี่ย ก็คว่ำบาตร แล้วก็ไม่เคารพนับถือ แล้วก็ไม่ตักบาตรทำบุญ จนจะต้องให้พระอานนท์เนี่ยไปเชิญพระพุทธเจ้าเข้ามา ก็เลยสร้างพระพุทธรูปปางนี้ขึ้นไว้เป็นที่ระลึกในเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสะเทือนใจในครั้งที่พระพุทธเจ้ายังเสด็จประทับอยู่นะคะ ก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในรายละเอียดตอนท้ายๆคลิปนี้ ทีนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเป็นคนแบบไหนอย่างอื่นจะอย่างหนึ่งที่จะต้องบอกก่อนก็คือว่าลักษณะของคนเรานั้นจะดูได้จากหลายจุด อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นดาวประจำวันเกิดเป็นแบบลักษณะกว้างๆนะคะ มันยังมีเดือนอีกที่จะดูได้ดูคนได้จากเดือนด้วย จากปีเกิดด้วย จากลัคนาราศีด้วย ซึ่งแอดมินทำคลิปไว้ให้แล้วในลัคนาราศีเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ พอฟังวันแล้วก็ไปฟังลัคนาราศีด้วย คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีนิสัยแบบที่ว่านักเลงถึงไหนถึงกัน ไม่ค่อยอยู่นิ่งอยู่กับที่ ไปมาว่องไวเหมือนลม แต่ว่าคุณรักสงบนะคะ ไม่ค่อยชอบมีเรื่องมีราวตีรันฟันแทงกับใครแม้จะหุนหันพลันแล่นเปลี่ยนแปลงฉับไวแต่คุณก็สงบลงได้รวดเร็ว เพราะอะไรถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าแม้ว่าชาวพุธกลางคืนนั้นคุณจะออกไปในทางนักเลงหัวไม้อันธพาลถึงไหนถึงกัน แต่คุณจะรักสงบเพียงแต่ว่าถ้าใครมาวุ่นวายหรือท้ารบคุณก็ไม่หวั่นกลัวอะไรประมาณอย่างนี้ แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดทันคนกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงกล้าพลิกแพลงและไหวพริบดี คุณจะไม่ค่อยอยากมีเรื่องกับใคร แต่คุณสามารถที่จะสงบสยบปัญหาหรือว่าแก้ไขปัญหาโดยไม่มีเรื่องได้ เพราะอะไร เพราะว่าชาว พุธกลางคืนหรือว่าชาววันราหูเนี่ยชักจูงคนเก่ง พูดเก่ง มีคนเชื่อถือ เขาเรียกคนลักษณะนี้ว่าเป็นจ่าฝูง เป็นพวกใจถึงพึ่งได้ มีลูกน้อง มีคนตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคนเชื่อมั่นในตัวคุณ คนพุธกลางคืนเนี่ยลักษณะเด่นก็คือชอบศึกษาหาความรู้ชอบท่องเที่ยว นอกเสียจากว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปเป็นประตรงไหน คุณก็เลยไม่ชอบไปไหน อันนี้แอดมินเป็นนะคะ แอดมินก็เป็นพวกชาวพุธกลางคืนเหมือนกัน แต่ว่าดาวประจำตัวของแอดมินจริงๆเนี่ยเป็นประ แต่คุณก็จะคือไปลงในภพอริอ่ะ มันก็เลยแตกต่างนะคะ แต่คุณก็จะไปไหนต่อไหนในท้ายที่สุดแบบที่ดวงชะตาหรือว่าดาวของคุณพาไปนั่นแหละค่ะ ใครรู้จักแอดมินก็จะบอกเสมอแล้วว่าไม่เคยอยู่เป็นที่เลย นี่ก็คือดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ไปไหนได้เรื่อยๆเหมือนพระพาย เคลื่อนตัวก็ว่องไวเหมือนลมนั่นแหละค่ะคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไม่ได้ชอบเกี่ยวกับทฤษฎีหรือเรื่องการท่องจำอะไรมากนัก แต่ก็อย่างที่บอกถ้าคุณชอบนั่นแปลว่าคุณมีดาวพฤหัสที่โดดเด่นอยู่ในดวงของคุณ แต่ทีเนี้ยเราดูจากดาวดวงเดียวไง ถ้าว่าใครบังเอิญชอบเรื่องทฤษฎีแอดมินก็จะมองว่านั่นเป็นเรื่องที่คุณชอบโดยเฉพาะ เพราะจะให้ชาวพุธกลางคืนเนี่ย ชอบท่องจำหรือชอบทฤษฎีไปซะทุกวิชาเนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องยาก แต่ที่บอกแบบนี้เนี่ยแอดมินจะบอกว่าแต่ชาวพุธกลางคืนนั้นเป็นพวกที่ ไม่เน้นทฤษฎีแต่เด่นปฏิบัติ ปฏิบัติค่อนข้างชนะเลิศ คุณชอบที่จะเอาไปต่อยอดพัฒนาปรับปรุง คุณชอบที่จะเอาทฤษฎีที่คุณดูประเดี๋ยวประดาวแล้วคุณเข้าใจเลยเนี่ย ไปทำให้เป็นของตัวเอง ได้อย่างง่ายๆและออกมาดีด้วยดังนั้นเรื่องการเรียนของคนพุธกลางคืนแอดมินมองว่าอยู่กลางๆค่อนไปในทางค่อนข้างดีเพราะพรสวรรค์นั้นมีมากกว่าพรแสวงอย่างแน่ๆและที่สำคัญสำหรับพุธกลางคืนที่ผลการเรียนไม่ดีบอกเลยว่าในชีวิตจริงคุณรอดและรอดได้อย่างประสบความสำเร็จด้วยสำหรับคนที่เกิดวันนี้นะคะหลายวิชาที่ชาวพุธกลางคืนเรียนแย่เนี่ยกลับกลายเป็นชาวพุธกลางคืนนี่แหละที่เอามาประยุกต์ใช้และใช้ได้อย่างเด่น ใช้ได้อย่างดีใช้ได้อย่างประสบความสำเร็จด้วยเพราะอะไรเพราะว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นคุณเป็นคนรู้จักตัวเองประมาณตัวเองได้ประมาณความต้องการของตัวเองได้เพียงแต่ว่าชาวพุธกลางคืนนั้นจะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือคุณตามใจตัวเองเป็นอันดับหนึ่งคุณไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ไม่ชอบเรื่องของกฎเกณฑ์พอๆกับว่าใครก็อย่ามาบังคับหรือมีกฎเกณฑ์กับคุณใครก็อย่ามาสั่งให้ทำอะไรถ้าอยากทำคุณจะทำเองซึ่งตรงนี้รวมถึงการฟังคนอื่น ก็เป็นเรื่องที่แอดมินมองว่าเป็นข้อด้อยถ้าเกิดฟังคนอื่นให้มากขึ้นหรือว่าอยู่ในกฎเกณฑ์บ้างชีวิตก็จะดีขึ้นลองใช้วิจารณญาณนะคะในการฟังเรื่องราวต่างๆ คนเกิดวันพุธกลางคืนหรือว่าวันราหูสำหรับแอดมินเนี่ยแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เชื่อคนง่ายแต่ในบางช่วงคุณไม่ฟังใครเลยอันนี้เกิดขึ้นได้ดังนั้นแอดมินจึงต้องบอกว่าการคลองตัวคลองสติ ให้มากขึ้น จะทำให้ ชีวิตหลายๆช่วงหลายๆตอนของชาวราหูหรือว่าชาวพุธกลางคืนดีขึ้นเพราะบางสิ่งบางอย่างในการเป็นตัวคุณนั้นค่อนข้างอันตรายคนเรามันจะมีช่วงเวลาที่เรามองย้อนกลับไปนึกออกไหมฮะว่าเฮ้ยทำไมช่วงนั้นเราทำแบบนั้นล่ะ มันไม่ดีเลยแล้วมันก็ผิดด้วยนะ เขาเรียกว่าช่วงเวลาที่เห็นผิดเป็นชอบซึ่งอันนี้เป็นลักษณะที่นิสัยที่พระราหูหรือว่าคนพุธกลางคืนต้องตั้งสติไตร่ตรองให้ดีเพราะว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นได้ง่ายๆ คนพุธกลางคืนบางห้วงก็จะดูเรียบร้อยบางห้วงก็ขี้รำคาญบางห้วงก็ไม่เรียบร้อยเลยยกตัวอย่างเช่นโต๊ะทำงานของชาวพุธกลางคืนนั้นจะรกแต่คุณจะหาอะไรเจอและคุณจะปล่อยให้รกคุณจะไม่เก็บจนกว่าคุณจะทนรำคาญไม่ไหวและพอเก็บคุณก็จะเก็บละเอียดคือเก็บละเอียดอะสะอาดเรียมเร้ในแบบที่คนเจ้าระเบียบมาดูยังอ้าปากค้างได้เลยนี่คือลักษณะของคุณนะคะวาจาของคนพุธกลางคืนอีกอย่างหนึ่งคุณค่อนข้างที่จะพูดตรงโผงผางคิดอะไรพูดแต่บางทีก็ขี้อายเห็นไหมคะคุณมี2อย่างในตัวของคุณเองบางทีเหมือนคนหยาบคายแต่ดูให้ดีๆพุธกลางคืนไม่ใช่คนหยาบคายนะคะแล้วก็ไม่หยาบโลนด้วยจริงๆแล้วพุธกลางคืนค่อนข้างเป็นคนจริงจังและไม่ชอบเล่นด้วยนะตรงไปตรงมาแล้วไม่ชอบการเล่นตลกแบบหยาบโลนสกปรกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีสรรพนามมึงมาพาโวยแต่จะไม่พูดคำหยาบอื่นๆแล้วคนพุธกลางคืนก็ไม่ชอบคนอ้อมค้อมออกแนวรำคาญจะเอาอะไรก็รีบพูดมา ด้วยความเป็นดาวธาตุลมด้วยล่ะ วิธีการพูดวิธีการคิดของชาวพุธกลางคืนเร็วมากพูดเร็วทำเร็วคิดเร็ววันพุธกลางคืนหรือว่าวันราหูบางคนเนี่ยจะพูดเร็วจนรัวเลยแต่บางคนอาจจะพูดช้าเพราะว่าดาวเกี่ยวกับการพูดไปสถิตอยู่ในทุสถานภพหรือว่าภพไม่ดีอันนี้เกิดขึ้นได้และความที่พูดเร็วทำอะไรเร็วก็เลยรำคาญคนที่ทำช้าก็กลายเป็นว่าทำไปเองหมดเลยอึดอัดขัดใจเวลามองเห็นคนอื่นทำแล้วไม่ได้ดั่งใจตัวเองผลคือเป็นอย่างไรคนเกิดวันราหูมักจะเหนื่อยอยู่เสมอเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาเพราะต้องทำอะไรหลายๆอย่างนี่จึงเป็นจุดเด่นและจุดด้อยในตัวคุณจุดเด่นก็คือคิดเร็วทำเร็วคิดอะไรแปลกใหม่ได้เสมอจุดด้อยก็คือการสั่งการหรือการวางระบบให้คนอื่นทำออกมาอย่างใจตัวเองอย่างไม่รัดกุม ทำให้ทำยังไม่ได้ดั่งใจ สุดท้ายแล้วชาวพุธกลางคืนก็เลยต้องทำเอง จุดด้อยก็เป็นอย่างนี้นะคะ และอีกจุดหนึ่งก็คือเชื่อคนง่ายหลงคนง่ายไว้ใจคนง่ายรักคนง่ายเห็นไหมคะ ฉลาดก็จริงมีไหวพริบก็จริง แต่ข้อด้อยมันเป็นตรงนี้ เรื่องไว้ใจคนนี่ยกให้ชาวพุธกลางคืนจริงๆค่ะ บางทีคนเรานั้นฉลาดแต่ขาดเฉลียวเคยได้ยินไหมคะ นั่นล่ะคือคนวันพุธกลางคืน คุณเป็นคนใจดีไม่เหมือนกับท่าทีที่แสดงออกมาว่าเป็นคนเด็ดขาด นั่นก็เลยทำให้คุณทำอะไรทำเร็ว ไม่ไตร่ตรอง ไม่คิดหน้าคิดหลัง คือบทจะปิดตัวเองก็ปิดซะมิด บทจะมีใครสักคนมาเปิดใจคุณได้ก็เปิดซะกว้าง บางคนเปิดจนให้เขาหยิบใจ ควักใจคุณออกมากระทืบทิ้งเลยก็มี เนี่ยคนวันพุธกลางคืนก็จะเจ็บปวดใจ เพราะไว้ใจคนเนี่ยแหละค่ะ นี่คือเป็นข้อด้อยอีกข้อหนึ่งของพุธกลางคืน ถามว่าจะแก้อย่างไรก็อย่างแอดมินบอกล่ะค่ะ มีสติรู้ตัวทำอะไรให้ช้าลง ไต่ตรองให้มากขึ้น อะไรที่ผิดซ้ำไปแล้วอย่าผิดซ้ำอีก ช่วยคนต้องรอบคอบนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องช่วยคนทุกเรื่องเลยก็แล้วกัน ต้องรอบคอบและทำอะไรให้ช้าลง สำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย เวลาที่คุณเลยอายุประมาณ 35 ไปแล้วมักจะหันหน้าเข้าหาธรรมะ หันหน้าเข้าหาความสงบ หันหน้าเข้าหาความวิเวกนะคะ ยกเว้นคนที่ดาวราหูไปตกอยู่ในตำแหน่งธุดงค์เนี่ยอาจจะหันหน้ามาทางนี้ตั้งแต่เด็กเลย รักชอบเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาจิตวิญญาณและมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตั้งแต่เด็กอันนี้เกิดขึ้นได้ แต่โดยรวมๆเนี่ยแอดมินบอกเลยว่าผ่านวัยมาประมาณหนึ่งคือตั้งแต่ 35 อัพขึ้นไป คุณจะหันมาทางนี้ ทั้งที่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาชาวพุธกลางคืนโลดโผนเสี่ยงตายหวิดตายเกเรงเกตุงมีนิยามชีวิตที่นักเลงเรียกพี่ บางคนอาจจะเป็นแบบนั้นด้วยซ้ำจะทำอะไรไม่เคยขออนุญาตใครเลยนะคะ จะไปไหนไปเลยไม่บอกใคร แต่อาชีพที่โดดเด่นของคนวันนี้กลับเป็นได้แล้วเจริญก้าวหน้าทั้งเรื่องสถาปัตย์เรื่องวิศวกรรม ทั้งเรื่องเปิดผับบาร์ร้านอาหารกลางคืนหมอคนหมอความบวชเรียนก็โดดเด่นได้เป็นถึงพระที่มียศศักดิ์เปิดผับบาร์ร้านเหล้าก็สำเร็จสู้กับเขาได้ หรือจะเปิดร้านอาหารที่ขายตอนกลางคืนสถานที่อโคจรก็รุ่งเรือง กวาดกลุ่มลูกค้ากลางคืนได้หมดอย่างแน่นอน งานการต่างประเทศก็ทำได้ด้วย เพราะคุณมีพระราหูผู้ทรงฤทธิ์เป็นเทวดาประจำตัวอีกพระองค์หนึ่งนั่นเองนะคะ หาเวลาไปกราบไหว้บูชาเนาะ สิ่งที่คนวันพุธกลางคืนต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการไปทำสิ่งผิดกฎหมายค่ะ การหลงเชื่อหรือว่าหลงเข้าไปในวังวนอบายมุขการพนัน การใช้เล่ห์เหลี่ยมทำให้คนอื่นเสียหาย การลุ่มหลงมัวเมาลูกเขาผัวใครนะคะ ความใจอ่อนเวลาลูกเมียคนอื่น ลูกผัวคนอื่นมาหลงรักแล้วไม่ปฏิเสธเพราะใจอ่อนเนี่ย โอกาสในดวงมันจะมีเรื่องยุ่งวุ่นวาย ขึ้นโรงขึ้นศาลบ่อยๆนะคะ เพราะความมีเสน่ห์นี่เอง อาชีพถึงได้มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของทนายความเรื่องหมอความด้วย เพราะว่ามันมีเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลบ่อยๆนั่นเองนะคะ ก็ เรื่องของคำพูดชิงไหวชิงพริบด้วยแหละ คนวันพุธกลางคืนเนี่ย ถ้าจะถามเรื่องเงินทองมักจะไม่ค่อยขาดมือ มันก็แปลกตรงที่คุณมีวิธีหาเงินในแบบของคุณได้เสมอด้วยอะไรก็ตามแต่ ด้วยความเฉลียวฉลาดของตัวคุณเองด้วยน้ำใจอันกว้างใหญ่ของคุณที่คุณมักจะให้คนอื่นก่อน คนวันพุธกลางคืนก็เลยมักจะเป็นที่ถูกตาต้องใจ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีเสน่ห์ต่อผู้ใหญ่ มีเสน่ห์ต่อเพื่อนฝูงนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกลับมาเสมอๆ ไอ้ข้อเสียจำพวกเจ้าชู้ใจง่ายเชื่อคนง่ายอบายมุขวิ่งเข้าหาเนี่ย บางตำราก็บอกว่าเป็นวิบากกรรมที่ทำมาตั้งแต่ชาติก่อนนะคะ ทำให้ชาตินี้เนี่ยเป็นคนที่มีปัญญาดีมีไหวพริบดี แต่ว่ามีเล่ห์เหลี่ยมและออกแนวฉลาดแกมโกง ทีนี้คนภายนอกเนี่ยบางคนนี่เขาไม่รู้นิสัยด้านลบนี้ ถ้าเกิดบางคนมีนิสัยด้านลบนี้ แล้วคุณสามารถครองสติครองใจไม่ให้ทำในด้านลบได้ คุณก็จะลบวิบากกรรมที่ติดตัวมา คือไม่เพิ่มพูนในบาปกรรม นึกออกไหมคะ แล้วสำหรับบางตำราก็บอกว่าคนที่เกิด แม้จะเป็นคนเกิดวันพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนเนี่ย ก็สามารถที่จะไปทำเกี่ยวกับเรื่องของทำบุญสังฆทานในวันเกิดตัวเองเดือนละครั้งก็ได้ ถือศีลห้าให้ได้1ปี 1ปีเนี่ยรวมกันแล้วให้ได้1เดือนนะคะ อะไรประมาณนี้ แต่แอดมินมองว่าครองสติให้ได้นะคะ ทำอะไรให้รอบคอบ มีศีล แม้จะเป็นศีลห้า แค่5ข้อ ถ้าทำได้คุณก็จะไม่เฉียดกลายไปในเรื่องของการสร้างวิบากกรรมเพิ่มอย่างแน่นอน และหลายแง่มุมของคนพุธกลางคืนก็ดีอย่างโดดเด่น เช่นความฉลาดทันคน มีไหวพริบ มีปฏิภาณในเรื่องการพูดจา มีเพื่อนฝูง มี connection มากมาย ตรงนี้จะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองได้อย่างแน่นอน ทีนี้ แอดมินจะเล่าเรื่องพระปางป่าเลไล พระปางประจำตัวชาวพุทธกลางคืนที่เล่าค้างไว้นะคะ ก็คือสมัยที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพีเนี่ยมันเกิดการแตกแยกความสามัคคีกันระหว่างหมู่พระสงฆ์ด้วยเรื่องของพระธรรมธรและพระวินัยธรที่แตกแยกกันและต่างฝ่ายต่างโทษกันว่าอีกฝ่ายนั้นไม่ดีนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งไม่เชื่อฟังประพฤติตนตามใจชอบ พระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาแสดงเหตุการณ์แตกแยกและคุณของความสามัคคีแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่หยุด แถมยังพูดอีกด้วยว่าให้พระองค์อยู่เฉยๆอย่ามายุ่ง พระพุทธเจ้าส่งพระโมคคัลลานะไประงับไม่เป็นผลอีก ประชาชนที่อยู่ในศีลพากันเบื่อหน่ายไม่บำรุงสงฆ์ พระพุทธองค์เสด็จไปประทับอยู่ที่ป่าที่ชื่อว่าป่าลิไลกะตามลำพังพระองค์เดียว เวลานั้นมีพญาช้างชื่อเดียวกับป่ามาคอยปรนนิบัติและก็พิทักษ์นะคะ มิให้สัตว์ร้ายมากล้ำกลายหากล้วยหาผลไม้มาถวายพระองค์ ต่อมาพญาลิงเห็นเช่นนั้นก็เกิดกุศลจิตทำตามอย่างบ้าง ชาวบ้านเนี่ยพอไม่เห็นพระพุทธเจ้า ทราบเหตุก็ติเตียนมากขึ้น ที่เรียกว่าโลกติเตียนไง และไม่ทำบุญกับพระเหล่านั้นคว่ำบาตรเลย เหล่าพระพอมีสติก็สำนึกได้ จึงได้ขอให้พระอานนท์ไปทูลเชิญเสด็จกลับมาพญาช้างตามส่งเสด็จ และเกิดความผูกพันเศร้าเสียใจจนหัวใจวายตาย ด้วยอานิสงส์ที่เป็นอุปถาก พระพุทธเจ้าเสมอตอนที่ประทับอยู่ในป่า ผลบุญก็ส่งผลให้พญาช้างไปเกิดเป็นปาลิไลยกะเทพบุตร เรื่องความแตกแยกของเหล่าสงฆ์เนี่ย ในพระพุทธเจ้าตอนที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่นั้นนับเป็นประวัติศาสตร์อันน่าสะเทือนใจของชาวพุทธนะคะ ก็เลยมีการสร้างพระพุทธรูปปางนี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงเรื่องมัวเมา เชื่อคนง่าย เอาแต่ใจไม่มีเหตุผล ไม่ฟังโอวาท ถือดื้อถือทิฐิ ความลำบากนั้นมันก็จะวนกลับมาเกิดกับตัวเอง พระพุทธรูปปางป่าเลไลจึงเป็นพระประจำตัวและประจำใจของคนพุทธกลางคืน ซึ่งเมื่อคุณมองเห็นไป คุณจะนึกออกเลยว่าดาวพื้นดวงของคุณนั้น ส่งให้คุณใจอ่อนเชื่อคนง่าย เชื่อคนที่ไม่หวังดีกับคุณง่าย และอ่อนไหวไปกับเรื่องของทางโลกโลกียะได้ง่ายๆ เป็นพระพุทธรูปปางที่จะเตือนสติชาวพุทธกลางคืน ไม่ให้เผลอไผลทำสิ่งที่ผิดต่อทำนองคลองธรรม ไม่ให้หุนหันพลันแล่น ไม่ให้ไว้วางใจใครง่ายๆ ไม่ลุ่มหลงมัวเมา สำหรับบทสวดมนต์ของชาวพุทธกลางคืนนะคะ แอดมินจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แรกนะคะ ถ้าอยากสวดจะสวดบทยาวหรือบทย่อได้ทั้งนั้น จะรอบเดียวหรือตามกำลังวันคือ 12 รอบก็แล้วแต่คุณผู้ฟังศรัทธาเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ